ค่ะ กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้ จะไปเบิง อ่า ชุดประกบเนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ชุดประกบของสูตรที่มันเดินเนาะค่ะพี่น้องเนาะสูตรที่มันเดินมาเงี้ยวๆเนาะค่ะ เข้าสเต็ปสองหนึ่งเนาะค่ะสเต็ปสองหนึ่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 งแล้วก็มาเปลี่ยนสเต็ปสองหนึ่ง สองหนึ่งเนาะค่ะแอดก็ได้เตือนพี่น้องอยู่ว่า อ่าแนวทางนี้มันมีอ่าสเต็ปสองหนึ่งเด้อบันบ่ฮอดสามจักเทียเนาะค่ะก่อนจะไปเบิ่งแนวทาง อ่าเบิ่งคำเตือนกันก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะเบิ่งคำเตือนกันก่อน อ่า คำเตือนเนาะค่ะ ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ อ่าไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภทพี่น้อง ให้เป็นแนวทางไปจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อนะคะ เพราะว่าอ่า มันมีช่องทางการลุ้นหลายพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะรางวัลใหญ่ๆเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นอุดหนุนรัฐบาลไทยเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ไปสู่แนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ไปสู่แนวทาง ทางช่องเฮาเฮ็ดเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องนะคะ ค่ะ งวดแรกเนาะค่ะฟังทั้งอ่าหนึ่งได้ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวแอดจะเอารายละเอียดให้เบิ่งเนาะค่ะ ได้เจ็ดกับหนึ่งฟังหนึ่งได้สามกับแปดกับเขาอยู่ที่ เจ็ดสามเนาะค่ะพี่น้องนะคะ งวดถัดมาเนาะค่ะฟังหนึ่งได้หกกับศูนย์ฟังหนึ่งได้ศูอ่าหนึ่งกับศูนย์ชนกันอยู่ที่ศูนย์เนาะค่ะจับคู่บ่ได้ งวดถัดมาเนาะค่ะ ฟังหนึ่งได้หกกับศูนย์ฟังหนึ่งได้หกสองตัวชนชนหกอยู่สามตัวพี่น้อง เข้าที่ศูนย์หกเนาะค่ะจับคู่ได้เนาะค่ะ รอบถัดมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อ่าฟังหนึ่งได้เจ็ดกับหนึ่งฟังหนึ่งได้หากับสามเนาะค่ะ เข้าที่หนึ่งเก้า หกหาเนาะเด่นเดินแต่ว่าจับคู่ผิดเนาะค่ะ งวดต่อมาเนาะค่ะ ฟังหนึ่งได้เก้ากับหาฟังหนึ่งก็ได้เก้ากับหาพี่น้องค่ะ เข้าที่เก้าเก้าเลยเนาะค่ะเข้าที่เก้าเก้าเลย รอบถัดมาเนาะค่ะพี่น้องนะคะ รอบถัดมา อ่า นะคะ ฟังหนึ่งได้หนึ่งกับเจ็ดฟังหนึ่งได้ชนอยู่ที่สองเนาะค่ะ เข้าที่เจ็ดสองเลยพี่น้องนะคะเข้าที่เจ็ดสองนะคะจับคู่ได้อีกเนาะค่ะ นะคะ อ่ารอบงวดถัดต่อมาเนาะค่ะพี่น้องนะคะงวดต่อมา อ่าฟังหนึ่งได้หกกับสองฟังหนึ่งได้สี่กับสองชนกันอยู่ที่สองนะคะ เข้าที่แปดเจ็ดสองเนาะค่ะพี่น้องนะคะ รอบต่อมาเนาะค่ะฝั่งหนึ่งได้เก้ากับห้า ฝั่งหนึ่งได้ศูนย์กับห้าชนห้าเข้าที่ศูนย์ห้าเนาะค่ะ เบิ่งสเต็ปเด้อพี่น้องหนึ่งลบอ่าหนึ่งหลุดหนึ่งหนึ่งหลุดหนึ่งแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสองหลุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็มากลับอยู่ที่หนึ่งอีกเด้อ ฝั่งหนึ่งได้ศูนย์กับหกฝั่งหนึ่งได้หนึ่งกับหกเข้าที่ ชนหกเนาะค่ะเข้าที่หกสองเนาะเดินทั้งสองฝั่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ รอบถัดมาเนาะค่ะ ฝั่งหนึ่งได้หนึ่งกับเจ็ดฝั่งหนึ่งได้ห้ากับหกเนาะค่ะ อ่าเดินจะเด่นหลุดนะคะจับคู่บ่ได้เนาะค่ะ นะคะ รอบถัดมาเนาะค่ะพี่น้องฝั่งหนึ่งได้หกกับสองฝั่งหนึ่งได้เจ็ดกับสี่จับคู่ได้หกเจ็ดเนาะค่ะนะคะ สเต็ปสองเด้อพี่น้องรอบถัดมาฝั่งหนึ่งได้หนึ่งกับเจ็ดฝั่งหนึ่งได้เก้ากับแปด จับคู่ออกบนราง เจ็ดแปดเก้าหนึ่งเนาะค่ะนะคะ เจ็ดแปดเก้าหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง รอบถัดมาเนาะค่ะ ฝั่งหนึ่งได้สี่กับศูนย์ฝั่งหนึ่งได้สองกับเจ็ดเนาะค่ะอ่าเด่นเข่าอยู่พี่น้องแต่ว่าจับคู่บ่ได้เนาะค่ะ รอบถัดมาเนาะค่ะฝั่งหนึ่งได้หกกับสองฝั่งหนึ่งได้ศูนย์กับหกเนาะค่ะจับคู่กันออกที่หกหกศูนย์สองบนรางอีกเลยเนาะค่ะนะคะบนราง รอบถัดมาเนาะค่ะฝั่งหนึ่งได้แปดกับสี่ฝั่งหนึ่งได้สี่กับแปด นะคะ จับคู่กันออกสี่สี่พี่น้องนะคะ เข้าสี่สี่อีกเนาะค่ะ บนป่าลางเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ รอบถัดมาเนาะค่ะฝั่งหนึ่งได้เก้ากับห้าฝั่งหนึ่งได้ศูนย์กับศูนย์พี่น้องแอดหลุดเลยได้เหมือนงวดนั่นเนาะค่ะ สูตรเด่นมาแน่หลุดเลยนะคะ อ่า หลุดพี่น้องนะคะได้แต่เก้าหากันฝั่งนี้เป็นหนึ่งหรือเป็นสองนี่แจมเลยค่ะสามตัวแตกเลยเนาะพี่น้องนะคะ รอบถัดมาเนาะค่ะพี่น้องนะคะ รอบถัดมาเนาะค่ะ ฝั่งหนึ่งได้สามกับเก้าฝั่งหนึ่งได้ศูนย์กับเจ็ดนะคะ กอดกันออกที่เก้าศูนย์ตรงๆเนาะค่ะ อ่ารอบถัดมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดต่อมาเนาะค่ะ งวดต่อมา อ่า ฝั่งหนึ่งได้เจ็ดกับสามอ๋อมันเลยมันขามงวด ฝั่งหนึ่งได้หนึ่งกับเจ็ดฝั่งหนึ่งได้เก้ากับหนึ่ง เข่าทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องเข่าเก้าหนึ่งที่เก้าเจ็ดพร้อมเนาะค่ะแต่จะเป็นตัวกลับเนาะ ก็คือเก้านั่นล่ะพี่น้องจับพี่น้องก็ต้องเอาตัวกลับอยู่แล้วล่ะเนาะค่ะเพราะว่าเลขซ้ำนี้หนึ่ง อ่างวดที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องฝั่งหนึ่งได้เจ็ดกับสามฝั่งหนึ่งได้เจ็ดกับหก ชนเจ็ดเจ็ดมาพี่น้องแต่เฮาจับคู่บ่ได้สูตรนี้เนาะค่ะ ไปเบิ่งสูอ่างวดนี้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งงวดนี้เลยเอาว่าท่านขอเวลาอีกนิดนึงนะคะพี่น้องนะคะเวลายังอีกสามนาทีนะคะขออนุญาตบาดค่ำพี่น้องเนาะค่ะ งวดนี้เนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้ เลขบ่ชนพี่น้องนะคะ ต้องใส่ดวงคักๆแล้วนำแล้วค่ะงวดนี้นะคะ แนวเมื่อแนวทางมันบ่ชนเฮาก็จะจับยากจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ แนวทางงวดนี้ ไปไผไปมั่นเลยค่ะพี่น้องนะคะ ไปไผไปมั่นค่อนข้างเยอะเลยเนาะค่ะ อ่าเฮากะ จับตามสูตรที่มันเคยเดินเนาะค่ะ พี่น้องนะคะ มันจะเดินให้ต่อบอเพราะว่าเลขเฮาเข้าสูตรนี้นี่ อ่าสองงวดแล้วแต่ว่าสูตรใบแนวทางของแอดได้เก้าหนึ่ง อ่ากับห้าเจ็ดเนาะนะคะ มันมันสูตรพี่น้องสูตรมันหลายเพราะว่าช่องเฮาเฮ็ดแนวทางสูตรอยู่แล้วเนาะค่ะ เพราะว่าหนึ่งแอดบ่ได้ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกเนาะค่ะ แอดก็พยายามจับเด่นในช่องนี่ล่ะเอามาประกบให้พี่น้องเลือกตามเอาจะตามเบิดเด้อพี่น้องนะคะ เลือกเอาพี่น้องมักสูตรใดที่มันเดิน อ่าแนวทางเฮาเป็นแค่แนวทางเฮาก็ยังย้ำคือเก่าเนาะค่ะว่าเป็นแค่แนวทาง ให้พี่น้องใส่วิจารณญาณเอาเด้อนะคะว่า พี่น้องให้เอาพี่น้องเอาไปเป็นแนวทางจริงๆเนาะค่ะบ่แม่นว่าเฮาเอาสูตรใดมาลงเฮาจะฟันธงการันตีว่ามาแน่เข้าแน่ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์บ่เคยมีเนาะค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าแอดก็บ่รู้คือกันว่ามันจะมาตัวใดเฮาเฮ็ดตามสูตรแค่นั้นเนาะค่ะ แนวทางคือเฮ็ดไปตามสูตรนะคะ กะ กะขอให้มาเนาะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้มาเนาะค่ะ พี่น้องไปเบิ่งเลยเนาะค่ะ ไปเบิ่งเลยพี่น้องนี่ค่ะ ฟังทั้งหนึ่งได้หนึ่งฟังทั้งหนึ่งได้เจ็ดเนาะค่ะ อ่าสูตรเด่นมาแน่เด้อพี่น้องสูตรสี่กับห้านี่ พี่น้องกับประกบอ่าสี่หนึ่งสี่เจ็ดเนาะค่ะ สี่หนึ่งสี่เจ็ดห้าหนึ่งห้าเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องนะคะ มีเท่านั้นเนาะค่ะเพราะว่าขันเป็นตารางกับหนึ่งเจ็ดอยู่ล่าง สี่ห้าอยู่ลุมเพราะว่าซุ่มนี่เป็นอ่าสูตรหลักหน่วยอยู่แล้วเนาะค่ะแต่มันกระดีดไปทั่วคือเก่านั่นล่ะพี่น้องนะคะ กระดีดไปหลักสิบคือเก่าแล้วจังเก่าหนึ่งนั่นเนาะค่ะแต่ว่าหนึ่งมันมาหลักหน่วยให้อยู่เนาะค่ะ นะคะแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะแคปเอา อันนี้คือแนวทางของ อ่าวันที่สามสิบเนาะค่ะเดือนอ่าสามสิบธันวานี่พี่น้องนะคะแอดเป็นผู้หาแนวทางมาฝากพี่น้องใส่วิจารณญาณในการเลือกใส่ตัวเลข อ่าสเต็ปสองหนึ่งพี่น้องหนึ่งนี่ น่าจะมาแล้วเนาะค่ะ นะคะก็ขอให้มานะคะขอให้เดินต่อ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วเนาะพี่น้องกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องนะคะ ที่เขามาติดตามเขามากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ